สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจบอยรถบ้านทุกคนนะฮะและ สำหรับวันนี้พบกับผมนะครับกิริตบอยรถบ้านนะครับ วันนี้เรามีรถกระบะตัวยกสูงนะโหมาใหม่นะฮะตัวนี้นะครับบอกเลยว่าถูกใจนะครับพ่อค้าแม่ค้าคนทำมาหากินยกของคนลุยๆเลยครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ Toyota Hilux Vigo Smart Cab ตัวนี้เป็นตัวปี 2008 นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของหน้าตารถกันบ้างครับด้านไฟนะฮะก็จะเป็นโคมไฟฮาโลเจนนะฮะ ผู้ใช้คนเก่าก็เปลี่ยนมาเป็นไฟหลอด LED ให้นะครับแล้วตัวนี้ก็จะมี ไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับผม ในส่วนของกระจังหน้ารถนะครับจะเป็นกระจังสีผสมนะครับเป็นโครเมียมนะครับผสมกับสีเทานะครับโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะฮะกันชนด้านหน้านะครับถือว่าแข็งแรงนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวสีทองมุกนะฮะแล้วก็จะมีตรงฝากระโปรงนะฮะนี่จะมีจมูกรถนะฮะเพื่อระบายความร้อนจากตัวเครื่องรถนะฮะเพราะตัว เครื่องรถตัวนี้เป็นตัว 3,000 ซีซีนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูด้านข้างกันบ้างครับในส่วนของตัวด้านข้างนะครับก็จะเป็นโป่งข้างนะฮะ ตัวล้อนะฮะก็จะเป็นล้อขนาด 16 นิ้วนะครับผมตัวยางก็เป็นยางดันลอฟนะฮะ สวยงาม ตรงนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดอยู่ที่แก้มของตัวรถด้วยนะฮะ โลโก้ Hilux 3.0 D4D นะตรงนี้เป็นโครเมียมนะฮะ กระจกนะฮะกระจกก็จะเป็นกระจกแบบโครเมียมด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมือเปิดประตูนะฮะก็จะเป็นโครเมียมด้วยเช่นกันสำหรับตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะฮะก็จะมีบันไดมาให้ด้วยนะฮะสำหรับใครที่ตัวเล็กนะฮะเป็น ลูกเล็กเด็กแดงคนเฒ่าคนแก่สามารถขึ้นได้ง่ายเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ในส่วนของตัวด้านหลังนะฮะก็จะ ไฟนะฮะของ Hilux Vigo ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะโลโก้โตโยต้านะชัดเจนนะฮะไม่มีหลุดนะครับเงางามตรงนี้ก็จะมีไฟเบรกที่3ด้วยนะครับมือเปิดนะกระบะก็จะเป็นโครเมียมนะฮะ ด้านกันชนด้านหลังก็จะเป็นโครเมียมด้วยเช่นกันนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 355,000 บาทครับอย่าลืมนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ครับผ่อน 6,000 กว่าบาทต่อเดือนนะครับ ราคาถูกมากครับสนใจตัวนี้จับจองได้เลยครับเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Smart Cab ด้วยนะสามารถขึ้นลงได้ง่ายดายนะสามารถเปิดกว้างได้นะครับในส่วนของเรื่องกุญแจนะกุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทนะฮะ ในส่วนของการสตาร์ทก็สตาร์ทติดง่ายนะเวลาเราขึ้นมานะเราก็จะเจอ ตัวปรับกระจกด้านข้างนะไว้มองด้านหลังนะสามารถปรับไฟฟ้าได้นะฮะกระจกก็ปรับขึ้นลงนะฮะ ได้ทั้งด้านของ คนขับก็สามารถปรับของคนผู้โดยสารที่นั่งข้างๆได้ด้วยนะครับ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับก็จะเป็น สี two-tone นะเป็นสีเทานะตัดกับสีเบจนะฮะ ส่วนของคอนโซลด้านคนขับนะฮะพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยสีเทานะเป็นพวงมาลัย3ก้านนะฮะ โอเค ในส่วนของคอนโซลด้านกลางนะฮะก็จะเป็นนี้จะเป็นเวลานาฬิกาดิจิตอลนะฮะเครื่องเสียงนะฮะคือเป็นเครื่องเสียงเดิมนะฮะจากโรงงานนะฮะก็จะตัวนี้ก็จะรองรับ CD FM AM ด้วยครับสามารถฟังได้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นแอร์นะแอร์ก็จะเป็นแอร์อนาล็อกปรับ manual นะฮะผม เย็นนะครับผมลองแล้วแอร์เย็นมากส่วนของตรงนี้ก็จะเป็น กันฝ้าด้านกระจกหลังก็ในช่วงนี้ก็จะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะฝนตกก็ต้องมีติดไว้นะตัวนี้ได้ทำให้การขับขี่ของคุณปลอดภัยนะฮะ ส่วนในเรื่องของเกียร์ครับเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ ปกตินะเกียร์ธรรมดานะครับผม นี่ก็จะเป็นเบรกมือนี่ก็จะเป็นช่องใส่แก้วน้ำขนมนะ นี่ก็จะมีเก๊ะในการใส่สิ่งของด้วย สำหรับคอนโซลด้านคนนั่งนะผู้โดยสารก็จะมี เก๊ะอีกนะฮะไว้ใส่พวกเอกสารนะสิ่งของต่างๆได้นะ ในเรื่องของเบาะนะครับเบาะก็จะเป็นเบาะผ้าครับเป็นเบาะผ้าสีเบรดสีเนื้อนะฮะ ถือว่านุ่มหลังมากเลย ในส่วนของที่นั่งด้านหลังนะฮะก็จะเป็นพนักพิงนะจะเป็นพนักพิงผ้านะสีเบรดสีเนื้อนะครับแล้วก็ เบาะที่นั่งด้วยเป็นหนังนะฮะเป็นสีเบรดเช่นกันนะครับ ตัวนี้นี่ผมบอกเลยว่าข้างในนี่ค่อนข้างที่จะโอเคมากเลยนั่งสบายแอร์เย็นนะฮะสำหรับใครครับที่เป็นสาย ลุยนะพ่อค้าแม่ค้านะผมพูดเลยว่าตัวนี้ถูกใจมากเลยต้องควรจับจองครับเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของห้องเครื่องกันบ้างครับ สำหรับภายในห้องเครื่องนะฮะก็ค่อนข้างที่จะ สวยงามเลยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ D4D นะฮะ 3,000 cc นะครับผมตัวนี้ก็จะรองรับเชื้อเพลิงของดีเซลนะ เป็นเครื่อง 4 สูบ 16 วาล์วนะฮะก็วิ่งได้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 163 แรงม้านะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ คานหน้ากันนะครับก็ตรงนี้ก็จะมีเลขบอกนะฮะก็เป็นเลขจากเดิมๆจากโรงงานนะ ตรงด้านซ้ายผมนะก็จะมีสัญลักษณ์ของ R ด้านขวาก็จะมีสัญลักษณ์ของ L นะซึ่งตัวนี้ผมรับประกันเลยว่าเดิมๆจากโรงงานนะตรงนี้ไม่มีชนหนักชนเบานะไม่มีไฟไหม้น้ำท่วมพลิกคว่ำตรงนี้ไม่มีผมรับประกันครับ ตรงนี้นี่ มีระบบเบรก ABS ด้วยนะฮะระบบเบรก ABS นะฮะก็จะ สามารถช่วยในการขับขี่ยานพาหนะของคุณให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ฟังชื่อรุ่นอีกทีนะครับ Toyota Hilux Vigo Smart Cab 3.0 E Pre Runner ตัวนี้ปี 2008 นะฮะ สำหรับเจ้าตัวนี้ครับราคาอีกครั้งหนึ่งครับอยู่ที่ 355,000 บาทนะครับผ่อนนะครับ 6,000 กว่าบาทต่อเดือนนะโหผมพูดเลยว่าตัวนี้สายลุยเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยไม่ควรพลาดถ้าชอบสีนี้หรือว่ายังไงต้องจัดครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะดูเพิ่มเติมสามารถเข้ามาได้ที่บอยรถบ้านเพชรบุรีนะครับหรือว่าบอยรถบ้านทุกสาขานะฮะสำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถทักมาได้ที่ช่องทางด้านล่างหรือโทรมาก็ได้ครับ อย่าลืมนะครับที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่นส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับครั้งหน้าจะพบกับรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรฝากติดตามกันด้วยครับวันนี้กิริตบอยรถบ้าน ขอตัวลาไปก่อนครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ